600,000 นี้คือเสาสำเร็จรูปนะครับ ไม่ใช่เสาคอสลดังนั้นงบเลยไม่แพงและก็ประหยัดต้นทุนด้วย เรามาดูในส่วนของเคาน์เตอร์ครับ สวยงามมากเลย เคาน์เตอร์นี้ก็สูงอยู่ที่ 80 top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 คูณ 60 นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มาก channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้าน หาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้าน แล้วก็สำหรับคนที่รักบ้านทุก ๆ ท่านเลย วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านก้านเหลืองตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยอีกแล้ว มาอยู่ณบ้านของคุณแม่อุนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่อุด้วยนะครับที่ใจดีนะครับให้รีวิวบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับไว้เป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากได้รับดูและชมกันสำหรับบ้านหลังนี้นะครับมีมูลค่าที่ 600,000 บาทนะครับเป็นเสาสำเร็จรูปไม่ใช่เสาคอสลอหล่อในที่มีหลังคาอยู่2 step มีมูลค่าอยู่ที่ 600,000 บาทครับส่วนช่างนะครับจะรับงานเฉพาะแค่แถวๆอำเภอกระสังนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ช่างไม่ได้รับงานต่างถิ่นหรือว่าต่างหมู่บ้านหรือว่าต่างจังหวัดนะครับวันนี้เราก็มาดูเป็นไอเดียก็แล้วกันนะครับอย่างที่พูดไปต้นๆการนะครับบ้านนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 600,000 บาทนะครับพร้อมเข้าอยู่เลย จะมีอยู่ฟังก์ชันอยู่ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็มีเฉลียงหน้าบ้านนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็บ้านนี้มีความกว้างอยู่ที่ 7 เมตร ลึก 10 เมตร 30 เซนติเมตรมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 72 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับก็เป็นบ้านโทนสีเหลืองอ่อนนะครับตัดกับฐานแล้วก็ในส่วนของโครงหลังคาเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันครับว่าด้านหน้าตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูระเบียงด้านหน้าก่อนดีกว่าครับตามผมมาเลยครับ ในส่วนของระเบียงนะครับก็จะยื่นออกมาจากหน้าบ้านนะครับ2 เมตร แล้วก็ยาว3เมตร50ในแต่ละล็อกก็ล็อกละ3เมตร50 3เมตร50นะครับล็อกด้านหน้านะครับ ระเบียงเป็นระเบียงเหล็กกล่องระเบียงกันตกเหล็กกล่องขนาด2คูณนิ้วนะครับแล้วก็พ่นสีดำนะครับไม่ใช่ทานะครับท่านผู้ชม ก็จะมีในส่วนของเสาตกแต่งหน้าบ้านเป็นเสาตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยบัวปูน ในส่วนของกลางเสาแล้วก็ในส่วนของฐานก็ตกแต่งด้วยบัวปูนนะครับแล้วก็ทาสีขาวนะครับ เสาตกแต่งนี้ก็จะกรุด้วยกระเบื้องขนาด 20 คูณ 40 เป็นกระเบื้องลายหินกาบนะครับ แล้วก็กรุไปจนถึงตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตัดด้วยบัวปูน อันนี้คือเสาตกแต่งของระเบียงหน้าบ้านจะมีอยู่ 3 ต้น แล้วก็จะมีในส่วนของระแนงด้านบนนะครับ เป็นระแนงเหล็กกล่องขนาด2คูณนิ้วเช่นกัน แต่ทาสีเขียว แล้วก็มีแผ่นไม้ระแนงตกแต่งยึดกับโครงเหล็กกล่อง2คูณนิ้ว ต่อไปครับเรามาดูส่วนของฟังก์ชันที่จะขึ้นไปยัง ห้องโถงนะครับ ตอนนี้บ้านก็ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ 1% ประมาณ 2% 99% เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ติดตั้งในส่วนของประตูทางเข้า เราก็จะพบกับช่างครับที่สร้างบ้านหลังนี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> ก็ช่างก็รับงานแค่แถวๆอำเภอกระสังนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้รับงานต่างจังหวัดหรือว่าต่างหมู่บ้านนะครับ เรามาดูเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ บ้านนี้ก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 60 เซนติเมตร ในส่วนของบันไดก็เป็นบันได กระเบื้องปูพื้นขนาด 30 คูณ 30 มีบันไดอยู่ 3 ขั้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นชานพักหรือว่า เฉลียงหน้าบ้านมีความกว้างยาวอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50ปูด้วยกระเบื้องขนาด 40คูณ40 ลายไม้ แล้วก็จะมีในส่วนของระเบียงย่อยถัดออกมานะครับ จะเป็นระเบียงย่อยหน้าบ้าน ตรงนี้ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นในการ กว้าง 2 ยาว3เมตร50ระเบียงกันตกเหล็กกล่อง2คูณนิ้วพ่นสีดำ มีความสูงจากพื้นระเบียงอยู่ที่ 85 เซนติเมตร อันนี้ก็คือเสาตกแต่งหน้าบ้านนะครับ เราจะเห็นว่าโครงของระแนงด้านบนนะครับ เป็นเหล็กกล่องขนาด2คูณนิ้ว แล้วก็ทาสีเขียว แล้วก็มีแผ่นระแนงเทียมตกแต่งรอบระเบียงหน้าบ้านเลยครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของระเบียงนะครับ ในส่วนของด้านบนครับฝ้าด้านบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบ ยิบซ้ำฉาบเรียบนะครับ แล้วก็เก็บขอบด้วยไม้มอบตามขอบของฝ้านะครับ รอบเลย ในส่วนของฝ้าตรงเฉลียงทางเข้าหน้าบ้านก็จะเป็นโคมไฟซาลาเปา อันนี้เปลี่ยนสีได้ไหมครับช่างมีเรื่องว่ามีสีเดียว3สีมี3สี3ฟังก์ชันนะครับ สีขาว สีส้ม แล้วก็สีส้มอ่อน3ฟังก์ชัน แล้วก็มีปลั๊กใช้สอยนะครับ อยู่ตรงนี้คู่หนึ่งเป็นปลั๊กกราวด้วยนะครับ3ตา เอาไว้ใช้ในส่วนของด้านนอกของตัวบ้านนะครับ ตรงระเบียงหน้าบ้าน ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีในส่วนของช่องแสงของห้องนอนห้องแรกนะครับ เป็นหน้าต่างบานฟิกนะครับ ขนาด 40 สูงเมตร50 เป็นอลูมิเนียมอบขาวกระจกตัดเขียวนะครับ แล้วก็มีอยู่2ช่องเป็นช่องแสงของห้องนอน บัวปูนเก็บขอบหน้าต่างรอบเลยครับ ในส่วนตรงนี้เป็นในส่วนของ ประตูบานเลื่อน 4 บานนะครับ แต่ยังไม่ติดตั้งมาติดตั้งวันนี้แหละครับท่านผู้ชม แต่วันนี้เรามารีวิวก่อนนะครับ ก็ประมาณว่าเป็น ประตูบานเลื่อนนะครับ ช่องแสงจะอยู่ ช่องแสงบานฟิกจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ที่สามารถเลื่อนได้ ส่วนด้านซ้ายกับด้านขวาเป็นบานฟิก นะครับ เป็นอลูมิเนียมอบขาวกระจกตัดเขียวเช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็รอช่างมาติดตั้งนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงของห้องนอนนะครับ ห้องโถงนี้จะมีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับ คือด้านนี้นะครับ เป็นช่องแสงของหน้าต่างอลูมิเนียมอบขาวกระจกใสเขียว เลื่อนสลับซ้ายขวามีมุ้งลวดให้พร้อม อันนี้ก็ซื้อมานะครับจากห้างเลยนะครับและส่วนของหน้าต่างตัวนี้มีขนาดอยู่ที่เมตร20สูงเมตร10 ในส่วนของโถงตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 4 นะครับ แล้วก็กว้าง3.50 เมตรในส่วนของพื้นก็ปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 60 x 60 เซนติเมตร แล้วก็บัวพื้นเป็นบัว PVC ลายไม้สีน้ำตาล ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถงครับ ต่อไปดูรายละเอียดต่อไปครับ เป็นรายละเอียดของสวิตช์แล้วก็ปลั๊กนะครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊ก ควบคุมไฟห้องโถงกับไฟระเบียงด้านหน้านะครับ ก็มีสวิตช์มีปลั๊กอยู่ตรงทางเข้าเลยครับ เข้ามาก็จะเจอสวิตช์กับปลั๊กอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มีตู้คอน sumer นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดไฟตรงนี้นะครับ ปิดเปิดไฟในส่วนของดาวไลท์ของฝ้าหลุมนะครับ ด้านบนครับ เราดูด้านบนกันบ้างครับ เป็นฝ้าหลุม แล้วก็มีโคมไฟดาวไลท์4 นิ้ว มีอยู่ 4 โคมนะครับ ฝ้าหลุมนี้ก็ลึกประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ ก็จะมีการเก็บขอบด้วยไม้มอบเช่นเดียวกันนะครับ ตามขอบฝ้านะครับ ในส่วนของ ห้องก็ทาสีขาวควันบุหรี่ผนังของห้องโถงนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของฟังก์ชันต่อไปครับ ฟังก์ชันของห้องนอน ห้องนอนที่ 1 ห้องที่ 2 นะครับ เราดูรายละเอียดแต่ประตูเลยนะครับ เป็นประตูลายโมเดิร์นนะครับ ประตูไม้อัดลายโมเดิร์น ขนาด 80 สูง 2 เมตรนะครับลูบิดทั่วไป เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านเลยนะครับ มีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ ห้องนี้ใหญ่สุดแล้วครับของตัวบ้านนะครับ หน้าต่างก็อย่างที่พูดไปตอนต้นรายการนะครับ หน้าต่างตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 40คูณเมตร50เป็นช่องแสงบานฟิกบานยาวเลยครับ ห้องโถงนี้มีช่องแสงอยู่ 2 ด้านนะครับ ช่องแสงของบานฟิกบานยาวแล้วก็ช่องแสงของหน้าต่างอลูมิเนียมอบขาวบานเลื่อนนะครับ สเปคก็เดียวกันนะครับเมตร20สูงเมตร10นะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวาอลูมิเนียมอบขาวกระจกตัดเขียว เปิดโปร่งครับท่านผู้ชม ช่องแสงมีอยู่ 2 ด้านนะครับ แล้วก็อากาศก็จะถ่ายเท ไปในห้องได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ที่สามารถเปิดรับลมจากภายนอกหรือว่าระบายอากาศจากภายในออกไปภายนอกได้นะครับ ในส่วนของสวิตช์กับปลั๊กจะมีอยู่ 2 จุดนะครับ ทางเข้าประตูครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับสะดวกต่อการใช้งาน จะมีสวิตช์ควบคุมไฟในส่วนของห้องนอน แล้วก็จะมี ปลั๊กกราวสามตาเอาไว้ให้อยู่ตรงประตูทางเข้าเลย ในส่วนของด้านบนครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบขอบเก็บด้วยไม้มอบรอบฝ้าเลย แล้วก็มีโคมไฟซาลาเปาเปลี่ยนสีได้ 3 สี 3 ฟังก์ชัน สีขาว สี warm แล้วก็ warm อ่อน แล้วก็จะมีปลั๊กตัวนี้ให้อีกจุดหนึ่งครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลั๊กหัวเตียงครับ ในส่วนของพื้นแล้วก็ในส่วนของบัวพื้น รายละเอียดเดียวกันกับห้องโถงครับเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด60 x 60แล้วก็บัวเป็นบัว PVC ลายไม้ครับ อันนี้คือห้องนอนห้องแรกครับขนาด3เมตร50 คูณ3เมตร50ครับ ต่อไปเราดูส่วนห้องนอนห้องที่2ครับจะถัดจากห้องนอนห้องแรกเลย รายละเอียดเดียวกันเลยครับ เป็นประตูลายโมเดิร์นไม้อัดนำดูบานพับครับบานพับผีเสื้อครับ บานพับนี้ก็เป็นที่นิยมของสมัยนี้เลยนะครับไม่ต้องเซาะร่องไม่ต้องสกัดอะไรนะครับมาถึงก็ติดตั้งกันเลย เป็นบานพับผีเสื้อนะครับสแตนเลส รายละเอียดเดียวกันเลยครับองค์กบเป็นประกบไม้ครับท่านผู้ชมไม้เนื้อแข็งนะครับ ทาสีน้ำตาล ห้องนอนห้องนี้มีขนาดเล็กนะครับแต่ก็ไม่ได้เล็กมากขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตร50ตรงนี้3แล้วก็ยาว3เมตร50พื้นก็เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตสเปครายละเอียดเดียวกันนะครับ แกรนิโต60คูณ10เป็นสีครีม ประมาณนี้นะครับ บัวพื้น หน้าต่างในส่วนของช่องแสงของห้องนอนห้องที่2จะมีอยู่แค่ช่องเดียวก็คือหน้าต่างบานเลื่อนก็จะปลอดโปร่งน้อยลงมาจากห้องนอนห้องที่1แต่ก็ยังมีความปลอดโปร่งเพราะว่าผนังจะเป็นโทนสีสว่างก็คือสีขาวควันบุหรี่นะครับผนังก็จะช่วยให้ห้องนี้มีความปลอดโปร่ง เป็นหน้าต่างบานเลื่อนกระจกตัดเขียว มีมุ้งลวดให้พร้อมซื้อมาจาก ห้างสรรพสินค้าขายอุปกรณ์ก่อสร้างครับซื้อมาติดตั้งหน้างานเลยครับส่วนประตูด้านนอกนี้จะสั่งตัดนะครับจากร้าน ก็มีขนาดอยู่ที่เมตร20สูงเมตร10ครับ ออกไปนะครับด้านบนครับโคมไฟซาลาเปาฝ้าฉาบเรียบในส่วนของขอบนะขอบฝ้าก็จะเก็บขอบด้วยไม้มอบนะครับ ฟังก์ชันของโคมไฟซาลาเปาก็เปลี่ยนสีได้3สีเช่นเดียวกัน ต่อไปเราดูส่วนของสวิตช์กับปลั๊กใช้สอยครับเข้ามาก็จะอยู่ฝั่งด้านขวามือเลยครับ ของประตูทางเข้านะครับสวิตช์ก็มีสวิตช์เดียวควบคุมไฟซาลาเปานะครับ แล้วก็มีปลั๊ก3ตาปลั๊กกราวให้นะครับ ในส่วนของทางเข้าหรือว่า ปลายเตียงนะครับ แล้วจะมีส่วนของ หัวเตียงตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นปลั๊กหัวเตียงครับปลั๊ก3ตาเช่นเดียวกัน บ้านนี้มีกราวนะครับ ในงบ 600,000 ถือว่าคุ้มนะครับท่านผู้ชม 600,000 นี้คือเสาสำเร็จรูปนะครับไม่ใช่เสาคสลดังนั้นงบเลยไม่แพงและก็ประหยัดต้นทุนด้วย ต่อไปครับดูฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชันห้องครัวครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม ห้องครัวนี่ปลอดโปร่งมากครับมีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตรครับ ตรงนี้นะครับยาว3เมตร50เท่ากับล็อกหน้าบ้านเลยครับ ตรงนี้มีความกว้างอยู่ที่3เมตรครับ และส่วนของช่องแสงของห้องครัวจะมีหน้าต่างบานเลื่อนอลูมิเนียมอบขาวกระจกตัดเขียวครับเลื่อนสลับซ้ายขวาขนาดสเปคเดียวกันเลยครับหน้าต่างครับเมตร20สูงเมตร10นะครับ ห้องครัวนี้มีความปลอดโปร่งมากๆเลยครับเพราะว่ามีช่องแสงอยู่2ด้านด้านทิศตะวันตกกับด้านทิศใต้ นะครับ ทั้งช่องแสงปลอดโปร่งแล้วก็อากาศก็จะถ่ายเทได้ดีเมื่อเราเปิดหน้าต่างนะครับ อากาศก็จะโฟลว์ไปในห้องได้อย่างเป็นอย่างดีเพราะว่าห้องครัวจะต้องเป็นห้องที่มีความปลอดโปร่งแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นห้องที่ ประกอบอาหารครับ เรามาดูส่วนของเคาน์เตอร์ครับสวยงามมากเลย เคาน์เตอร์นี่ก็สูงอยู่ที่80 top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด60 x 60นะครับหน้าเคาน์เตอร์ก็กว้างเท่ากับกระเบื้องเลยนะครับ เก็บขอบด้วยคิ้วสแตนเลส นะครับ คิ้วสแตนเลส แล้วก็ตัดด้วยคิ้ว PVC ตรงนี้นะครับ อันนี้คิ้ว PVC นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ไม่มีบานซิงค์นะครับตรงนี้จะไม่มีส่วนตรงนี้จะมีบานซิงค์คู่ให้อันหนึ่งนะครับ อันนี้มีบานซิงค์คู่ให้อันหนึ่ง เก็บงานเรียบร้อยครับ ในส่วนของพื้นก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยหมดเลยแล้วก็ผนังก็กรุด้วยกระเบื้องบุผนังเช่นเดียวกับกระเบื้องบุผนังของหน้าเคาน์เตอร์นะครับ สวยงามมากเลยครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องครัวก็คือ ในส่วนของเคาน์เตอร์ ในส่วนของอ่างล้างมือล้างจานนะครับเป็นซิงค์สแตนเลส2หลุมอย่างดีเลยครับมีก๊อกให้เป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันหมุนปรับได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมในส่วนของกระเบื้องกันเปื้อนเป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับหน้าของเคาน์เตอร์เลยนะครับ กระเบื้องผิวนูนนะครับเป็นกระเบื้องบุผนังโดยเฉพาะเลยนะครับสูงเกือบถึงฝ้าครับแต่อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของผนังนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสะดืออ่างล้างจานครับ ก็สะดวกดีครับท่านผู้ชมถึงจะไม่มีในส่วนของ บานซิงค์อะไรมันก็สะดวกดีต่อการซ่อมแซมบำรุงรักษานะครับเวลามันท่อตันก็ ถอดตรงนี้ ในส่วนของ P-tap ออกมาทำความสะอาดแล้วก็เก็บ แล้วก็หมุนเข้าคืนได้สะดวกครับ อันนี้คือ ในส่วนของด้านใต้ของเคาน์เตอร์นะครับ ต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับบ้านนี้มีห้องน้ำห้องเดียวนะครับเป็นห้องน้ำรวมจะอยู่หลังบ้านเลยนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปข้างในในส่วนของ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่ก็ มีขนาดอยู่ที่1.50 เมตร แล้วก็ยาว2เมตรนะครับ มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เราดูรายละเอียดแต่ประตูเลยเป็นประตู UPVC นะครับขนาด70สูง2เมตรตรงนี้ก็มีช่องลมให้เช่นเดียวกันนะครับ ช่องลมระบายอากาศในห้องน้ำนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ เราเข้ามาเราจะเจอในส่วนของโซนแห้งก่อนเลยนะครับโซนแห้งก็จะมีชักโครกแล้วก็จะมีกระจก ติดผนังนะครับกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของโซนเปียกก็จะลดระดับลงมาจากโซนแห้งประมาณ5เซนติเมตรนะครับ ประมาณ5เซนติเมตร ในส่วนของพื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบขนาด 30x30 ลายหินอ่อน ยาแนวด้วยยาแนวสีขาว ผนังครับผนังปุกรุด้วยกระเบื้องปูผนัง ตั้งแต่พื้นไปจนถึงช่อง ในส่วนของช่องหน้าต่างบานกระทุ้ง กระจกตัดเขียวกระทุ้งล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของช่อง service ให้นะครับอยู่ตรงฝ้าห้องน้ำนะครับ นี่ครับเก็บขอบด้วยไม้มอบ โคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้วนะครับแล้วก็มีฝ้าฉาบเรียบเก็บขอบด้วย ไม้มอบเช่นเดียวกันนะครับ มีชักโครก two piece ถังน้ำโถนั่ง อยู่ในส่วนของโซนแห้งนะครับแล้วก็โซนเปียกจะมีก๊อกน้ำแล้วก็มี hand shower ฝักบัวให้อยู่1อันนะครับ ก็มีเท่านี้ครับ มี floor drain ให้ตรงนี้นะครับ